วันนี้จะมาสวนเหมือนเดิมนะครับ มา เก็บ หน่อข่า ไปไว้กินนะครับ ไว้กินที่ทำงาน มากับเด็กๆ มากับแม่บ้าน หน่อข่าอ่อนออกเยอะนะครับ มารอบนี้ เดี๋ยวเราจะมาเก็บหน่อข่ากัน นี่ครับหน่อข่าอ่อนเยอะมากเลย มาเลยหาแต่อุ้ยอุ้ยดึงบออก อุ๊บอุ้ยดึงบออก แข่งเงามัน เอ้ย ฝนไม่ตกนะครับ ดึงยากเหมือนกัน อุ้ย อุ้ย ดึงบออกสวย นี่นะ หักเอาก่อน พอดึงยากไปให้
เฮ็ดใหม่เฮ็ดเยี่ยมให้พอไหม หนึ่งสอง
<laughs> ดีซี ดีซีมาไหน มาไหน บอกหน่อย
ยังให้ลูกกินน้ำ
มามันอีควานมันนี่บ่ได้กิน
บ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายพ่อก่อน
เอามาให้แม่กินแน่
บ๊ายบายพ่อก่อน เร็วๆบ๊ายบายพ่อก่อน
ให้แม่กินหน่อย
ไหน เออสิ่งนี้ก่อนงามเด้อ
อ้อนกัน
เออนี่แต่เนี่ยงามๆทั้งนั้น ไป
เอาว่าอย่างที่
เอาไป ไม่เสียวเบี้ยบ่ละ
หนดองค่ะ
นี่ ไปฟ้าเข้าจะคนละกำก็เอาแล้ว
เดี๋ยวเขาบอก มันไม่ยาวเกิน แต่มันอ่อนดีได้
เอออ่อนอยู่ จ้ะแม่อันนี้ง่าย
ไม่ได้ดีกว่านะ
แน่รุ่นนั้นได้กำลังดีรุ่นนะ
ไม่ว่า
เออ
เอาก็ดี ถ้ามันเอาเป็นที่เราเอาก็
เออ แตกจังเลยนะวะ
ก็หนึ่งบาทมาล่อยาใช่ไหม
เฮ้ย
ตอนนี้ ไม่ต้องเอาเครื่องเข้า เดี๋ยวนั้นมีไหม
มีก่อนนี้ก็มี ก่อนน้อยวะไปดึงมันถ้าก่อนน้อย เอาให้มันแทกเอาให้มัน นั่น
มันเฮาดึงมันก็ต้องบัดน่ะ ดึงฟองเฮาบ่ดึงดีกว่า ขึ้นไป โอ้ยหัวผม
เอามัน
บด
แมงจังเลยวะ
ยุง
แมงวีแมง
โอ้โหนั่นอยู่ไหน ไม่บ่เอายาวละ
เอาละตีเขา ได้เลยล่ะ
ไปกินแล้ว
ตัวก็ จะไปกินอีกเลย
มันบ่เหงาก็ให้มันแจกมัดบางคู่แจกนี่ คุณชอบเป็นเรื่องอะไรก่อนที่จะ
ไหนเบิ้งก่อใหญ่ๆนะแม่
เนื้อเจ๋งนะ
ไป ดีซีบ๊ายบายพ่อแล้วยัง
โอ้ยที่ดูวุ่นก็มีโอ้โห
ดีซีบ๊ายบายพ่อหน่อย
ที่ไปข้างแล้ว
ถ่ายมันหน่อยก่อน
ยอมา
ไม่ลง
ดีซีบ๊ายบายพ่อก่อน ไหน มาทำอะไรมาทำอะไร
น้องยาลาบอกสิ
เต้นก่อน
เดี๋ยวเดินตายำค่ะ
<laughs> เต้นให้พ่อดูก่อน เต้นยังไง
หันตูดใส่กี้หันตูดแล้วก็เต้นใส่กี้
เห็นไหมเดี๋ยวมันจะร่วง เดี๋ยวมันจะตก อย่าไปนะระวังงู งู
ง่วงลนอย่างนั้นเลยเอาง่วงก่อน
เออ
อยู่ข้างบนนะ
ไป ดีซีอยู่กับแม่ก่อน เดี๋ยวมดจะกัดหำ
ยิงดู ไปเก็บเอามะม่วงก่อนม่วงโลน
เออ
อ่ะเดี๋ยวเราไป
นี่เนาะ
ดีนะ
ยา
อะไร
ยาทิพ
อะไร
ยาทิพ
คืออะไร
ยาทิพเกลือ
อะไร
ยาหู
เจอครับ
ไหนหันหน้ามาให้ถ่าย
นี่บงามเลย
ดีซี ดีซี
เสียให้รูปด้วย
ดีซีถ่ายรูปหน่อย
สี
สีถ่ายรูปไหม
สี
ดีทีถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูปไหมล่ะเห็ดไหมล่ะเห็ดใส่ให้หอ
เห็ดปลาจูปลาจูเห็ดปลา
เห็ดปัก
โอ
จูไหมล่ะ
จูเอา
เค
แม่บินแม่
ฮะ
เฮ้ย ยอดไปไหน
โหนี่ได้ให้ ยาคิดว่า ลอยอยากแบบนี้
ดีซีไม่เล่น นี่มะม่วงมันเริ่มร่วงแล้วนะครับเนี่ย
ต้องอย่างว่ามีเหรอต้องแห้งก็ได้
พอดี
เออ มะม่วงเริ่มโดนแล้ว
พอดีนี่ดูโอ้ ครูก็ดีไปตาเยี่ยมเลย
จะไปอะไรอีก
เออ
ไปตาเยี่ยม
ไปตะเทียมเนี้ย
ไปมาแล้วงานกระเทียมอะ
หากนะว่าจะข่อยยุ่งกระเทียมน่ะ
บรรยากาศยามเย็นนะครับ
เฮ้ยอยู่อีกาดเด้อ
ทีทีอย่าไปจับไปทั่ว เดี๋ยวมดจะกัดมือ มาเบิ่งลูกเขา
ฟ้าจะฟ้าทำมาบกเด้อ
เอาเลยยิ้มตัว
เอาบ่อยู่บ่ได้เด้อแถวเนี่ย
มายี่
โอเคครับผม เดี๋ยว ต่อไปเดี๋ยวไปหาขนุนกัน
ฟันเสียมัน
ไปเอาไปหาเมืองมันมีกันไหมนะ ไม่มีบ่มีบ่ฮะ
เขาว่าจะเสียไปที่นั่น
มะม่วงก็บ่ค่อยมี ฮะ
เหมือนสุก
เออม่วงสุก
ที่ตัวมันไม่เดี๋ยวเดี๋ยวดี
เบิ่งว่ามีดู มีบ่ว่ามีสุกอ่ะ เต็มต้นเลย โอ้ยเยอะแยะ โดยปักไงปักไงหรือว่ามีห่อ ขอก เห็นบ่สุกอ่ะ แต่บ่สุกนี่มีสุกอยู่โดย
ขึ้นมาได้ เบิ้งนี้ฮาลาดอีก
โอ้ย ไปได้ละ
มันหอมหอมโดยฮั่นหรือว่ามันหอมโดยใด ตัวลงตบให้แม่ฟังมึง โอ้ย <laughs> หยัง หยังวะมึงโดยเห็ง เน้นอยู่ โดยเห็ง
ดูเห็นไง
นะขวามือนะ
นี่ไงฮะ
ขวามือนะ
ว่าดูสาย
ขวา
เนี่ย
ลุมนะ เออนะ เออหั่นกระดังเลยล่ะ เอาไปให้ไก่กินท่านเพราะนั้นกินบร้อน โอ้ย กินจัง เอาไปให้ไก่กิน แล้วหอยเอาไปไว้ที่ละ
เอารถมาเที่ยวแล้ว
โอ้ยเอามาบ่ได้เหรอรถอะ
พอแล้วเนาะ เนี่ยไง
เอามาบ่ได้เหรอ
มาไม่ได้แต่เพิ่งเอาหมายอยู่ทุกคน
ไล่ก็ไล่ มาสู้ก่อนนั่นนะ
ฮะ
ฝันเอาไปไว้ให้ไก่ ท่านบ่ว่าถ้ามันบ่ว่าน
อย่างแกคือ
พอละ
แล้วเนาะ
อืม
ลงจะได้ละ
ลงซะได้อะ
มาอุ้มลงเลย
แม่บ่ฝันเอาโดยน้อยให้ลงนำเด้
ไหน เอาด้วยไหนนี่เหรอนี่เหรอ
เอาโดยน้อยเขาส้มเอารู้ละสั้นๆเอาโดยน้อยเขาส้มเอา เพราะว่าย่านเหมือนนั่น
เนี่ยสำได้ไรได้เอาลงให้
เนี่ยนะโดยเออนั่ง
เนี่ย
โอ้ย
เอาบ่
จังเอ้ยเอาเงาเอา
ลงก็ได้ฮะ ฮึบฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ
มาลิ้นมันมี
อ่ะ ลาบเป็นหน้ากอง
หลังคน
เว้ย โอเคเดี๋ยวไปหารถมาใส่ก่อน
หอมงาม
มานี่ แต่มาเก็บขนุนกันกับเด็กดื้อ ยิ้มหน่อย เต้นด้วย เต้นด้วย อย่าไปเหยียบอ่ะ
ยาเด้อยางเด้อ
ดีที่
ทุกคน
เดี๋ยวพ่อเอาไปเก็บขนุนก่อน
เอา
เออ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 
จ้า
อืม
เจ็บจ้า
อืม
อันนี้อะไร ไม่อะไร
มามิ
ไม่อะไร ไม่อะไร
อะไร
ไม่ได้ไม่อะไร ไม่ได้ไม่อะไร
ไม่รู้ อย่า
อันนี้อะไร แมง ช่วยจะ
แม่อะไรแต่ขาแม่เนี่ย อะไรแต่ขาแม่น่ะดูสิ ตีสิ ตีมันฮึกวะ อ่ะเร็ว เร็วมันจะกัดแม่แล้ว เร็ว อย่า อย่า มันเป็นยัง เอาไปแกงกันนะ
อันนี้อะไร
เอาไป เรายาโบเอาไปแกงเอาแกนแข็งแกนไหนเจียวมัน โอ้ไปไหนมา
ดิซี่ขึ้นรถ ขึ้นรถ ไปเลยไปนั่งรถเลย
โอ้ใช่ไหมครูเอา
โอเคครับผม คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ บรรยากาศบ้านๆนะครับ เอา ขนุนไปให้
ครูเอาอยากเบา
ไปกินไป แกงนะครับผม โอเคครับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ